สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง tarot คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง MORPONG999 สมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้หมอปองกดเข้าร่วมปุ่มใกล้ๆกับปุ่มติดตามครับ ครับผม นะฮะราศีเมษนะครับผม Cardinal Fire นะครับผมมาดูซิว่าในความรักความสัมพันธ์และเรื่องของการงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมใช้ความรู้ทั้งโหราศาสตร์และไพ่ tarot นะฮะไปควบคู่กันนะครับมาเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณครับผมคุณได้The Justice นะฮะโอเค Eight of Swords นะครับผมและ Two of Wands โอเค something got the fight นะฮะมีอะไรบางอย่างที่คุณต้องต่อสู้เพื่อได้รับนะครับผมในโอกาสนั้นนะสำหรับใครที่เพิกเฉยผมไม่คิดว่าคุณเพิกเฉยนะ แต่ว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณยังทำไม่เขาเรียกอะไรคุณยังไม่ได้หยิบออกมาทำนะครับผมไม่คิดว่าเมษจะเป็นคนเฉยๆและไม่ทำอะไรนะฮะในสถานการณ์นะครับผม เนี่ยคุณได้ Two of Wands นะฮะเป็นลักษณะที่คุณ battle นะฮะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นสถานการณ์ที่คุณขนขวายที่จะสร้างความสัมพันธ์ขนขวายที่จะแก้ไขปัญหานะครับผมคุณเริ่มจาก The Justice นะฮะคือการ ตัดสินใจด้วยเหตุผลนะครับผม ผิดวิสัย <laughs> โอเคผิดวิสัยนะฮะค่อนข้างที่จะโอเคไม่ผิดวิสัยก็ได้แต่เป็นลักษณะที่ คุณคิดอย่างมีระบบมีเหตุผลนะฮะปกติมักจะพล่งไปก่อนนะครับผมรู้สึกว่า คุณเป็นธาตุไฟบวกกับธาตุลม The Justice เป็นลักษณะที่ลมอะไรเอ่ยราศีตุลนะผมรู้สึกว่า ในสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่ คุณคิดมาพอสมควรแล้วและเป็นสถานการณ์ที่จริงๆอ่ะ คุณค่อนข้างที่จะมั่นใจซึ่งมันจะแตกต่างจาก typical หรือทั่วๆไปนะฮะที่คุณ มีปฏิกิริยาโต้ตอบนะ ด้วยความที่ The Justice นะฮะในสถานการณ์มุ่งหน้าไปสู่ Eight of Swords และ Two of Wands ระมัดระวังนิดหนึ่งละกันถ้าอย่างนั้นในส่วนของการตัดสินใจอะไรของคุณเนี่ย อันที่ 1 อาจจะนำไปสู่เรื่องของการกระทำใหม่ๆนะครับผมการกระทำที่อาจจะไปขัดแย้งกับ partner ของคุณคู่ของคุณนะครับผมอาจจะเป็น ผมรู้สึกว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่ เป็นการตัดสินใจและลงมือทำซึ่งลงมือทำเนี้ยอาจจะ มีผลกระทบต่อ partner ของคุณในแง่ใดแง่หนึ่งในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับ แล้ว เป็นยังไงบ้างนะสำหรับตัว Blue Bird นะครับผม Blue Bird เขาว่ายังไงนะฮะ อิสระ Freedom ของเรานะฮะ Freedom ของเราในสถานการณ์นะครับ เดี๋ยวเราดูLenormand นะครับผม Lenormand Blue Bird นะฮะ โอเค ผมรู้สึกว่า The Garden ขึ้นมาติดๆ ผมรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นการ repeat นะฮะ ถามว่า หมอคะนี่มันเพิ่งขึ้นครั้งเดียวใช่สำหรับตัวคุณนะ แต่ว่าพลังงานเนี่ย The Garden ขึ้นมาหมดเลย คนที่ผมรู้สึกว่าในหลาย ๆ ราศีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราศีมังกรนะฮะ ตัวคุณอาจจะมีมังกรอยู่ในนั้นก็ได้นะครับ มังกร กันย์ แล้วก็เมษเนี่ยนะครับผม คุณได้โอกาสในการ restart นะฮะ คุณจะได้โอกาส จะมี relationship มี new friend นะฮะ คือ The Garden นะครับ The Garden entry to party you will go a new friend นะครับผม คุณอาจจะได้ไปในส่วนของการพบปะนะครับผม แม้กระทั่งปาร์ตี้นะฮะ อาจจะได้ไปท่องเที่ยว อาจจะได้พบปะผู้คนนะครับผม New friends will arrive นะฮะ คุณจะได้เจอคนใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆนะสำหรับใครที่ ยังนั่งอยู่ที่จุดเดิมนะฮะสำหรับราศีเมษนะครับผมไม่แนะนำใน ด้วย เหตุผลในพลังงานทั้งปวงเลยนะครับ คุณจะต้อง move on คุณจะต้องมองหาโอกาส คุณจะต้องเคลื่อนที่ คุณจะต้องเดินทาง คุณจะต้องหาสิ่งใหม่ๆนะครับผม The Garden entry to a party you go นะฮะ เมื่อมีโอกาสต่างๆเนี่ย คุณจะต้องไปนะครับผม New friends will arrive and romance will flow นะครับผม คุณจะเจอเพื่อนใหม่ๆ คุณจะเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นนะฮะ ให้โอกาสตัวเองนะครับผม Life to be enjoyed with nature all around นะครับผม เป็นลักษณะที่คุณอาจจะได้ไปไม่ว่าจะทำงานพักผ่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าจะมีการเดินทางเกิดขึ้นในช่วงนี้ และการเดินทางนี้จะมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ หมอคะหนูจะเดินทางไปต่างประเทศไหม มีโอกาสนะครับในลักษณะนี้ คุณจะไปเจอเพื่อนใหม่ คุณจะพบปะสถานการณ์ใหม่ๆไหม มีความเป็นไปได้สูงนะครับผม With nature around in this verdant setting beauty peace abound เป็นลักษณะที่คุณจะได้โอกาสนะฮะโอเค โอเค พลังงานนะฮะ คุณได้ The Justice Eight of Swords Two Two of Wands นะ คราวนี้เวลาคุณไปเจอโอกาสใหม่ๆเนี่ย ผมรู้สึกว่าความคุ้นชินของคุณอาจจะแตกต่างออกไป หรือสถานการณ์อาจจะแตกต่างออกไปนะฮะ สิ่งที่คุณตัดสินใจเนี่ยด้วยพลังงานนี้ผมตีความว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจเคยใช้ได้ผลในอดีต อาจจะไม่สามารถนำมาใช้ได้ทันทีกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้เรียนรู้ paradigm ใหม่ กฎระเบียบใหม่ สถานการณ์ใหม่ เงื่อนไขใหม่ สิ่งต่างๆนะฮะ อันนี้ผมคิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับการ พัฒนาในเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเปิดกว้างมากขึ้นนะครับผม The Justice Eight of Swords นะฮะ ในหลายๆส่วน นะฮะของพวกคุณเนี่ยจะต้องมีการตัดสินใจนะครับนะหลายๆส่วนของพวกคุณจะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะครับผม make decision นะฮะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินใจเนี่ยคุณควรจะ โอเค คุณควรจะพิจารณาในเหตุผลตรงนั้นนะครับผม แล้วเหตุผลอะไรที่คุณควรจะพิจารณาแน่นอนผมรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องถาม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูพลังงานนั้นกันนะครับผม Clarify นะฮะ พลังงานนี้ด้วย Four of Pentacles นะฮะ Four of Pentacles ในสถานการณ์นี้นะครับ ตัว partner ของคุณนะฮะเขารู้สึกว่า ต้องการให้คุณช่วยเหลือนะครับ ต้องการให้คุณช่วยเหลือ เพราะเขาตัดสินใจไม่ได้ เขาอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถตัดสินใจได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ take action ที่จะเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะฮะ เพราะฉะนั้น ผมรู้สึกว่าตัว partner ของคุณสิ่งที่เขารู้สึกเนี่ยจะรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมนะเขายังไม่อยากจะตัดสินใจ เขายังไม่อยากเลือกนะครับผมสำหรับ ส่วนของพวกคุณนะฮะราศีเมษที่คุณต้องการการตัดสินใจจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดคุณตัดสินใจไปฟึบเนี่ยจะสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นด้วยพลังงานของ Two of Wands นะครับผมสำหรับใครที่ เห็นทางเลือกที่ชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ partner ของคุณจะตอบสนองด้วยการเลือกทางเลือกนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่คุณจะให้เขาตัดสินใจ คุณจะต้องแชร์ทางเลือกให้เขานะครับผม เขาถึงจะยอมตัดสินใจ ถ้าคุณโยนหน้าที่หรือ โอกาสให้เขาตัดสินใจ เขาจะไม่ตัดสินใจด้วยพลังงานของ Four of Pentacles เพราะเขาก็คิดว่าเฮ้ยอันนั้นก็ดี อันนี้ก็ดี อันนั้นก็ใช่ นู่นนี่นั่นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเขาจะเลยไม่ได้ตัดสินใจให้ตัวคุณนะ ซึ่งผมคิดว่าด้วย พลังงานนี้ตัวคุณจำเป็นจะต้องตัดสินใจนะครับผม ถ้าคุณไม่ตัดสินใจเนี่ยคุณจะไม่ได้รับโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับผมโอเคไหม หมอคะถ้าหนูตัดสินใจอยู่กับเขาแล้วหนูจะได้โอกาสใหม่ๆโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นกับพลังงานของตัวคุณมันหมายความว่าไงครับถ้าเกิดคุณตัดสินใจที่จะอยู่กับคนเก่าแปลว่าคุณจะได้รับเงื่อนไขใหม่จากคนเก่าคุณจะได้รับสถานการณ์คนใหม่จากสถานการณ์ใหม่จากคนเก่าของคุณผมรู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นคนเก่าแต่ว่าเงื่อนไขจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไป ความสัมพันธ์จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับในจุดนั้น คราวนี้ ผลล่ะจะเป็นยังไงถ้าเกิดอนุญาตนะฮะคือตัดสินใจแทนตัวเขาหรือให้ choice แล้วเขาจะทำยังไง The Magician ผมคิดว่าเขาจะคว้าทันทีนะครับ The Magician เนี่ยเป็นสิ่งที่เขารอคอยผมรู้สึกว่าเขารอคอยให้คุณ ส่งโอกาสให้เขาหรือสร้างทางเลือกให้เขานะครับผมหมอคะแล้วหนูจะคือส่งอะไรให้เขาแล้ว หนูควรจะตัดสินใจยังไงไอ้สิ่งนี้เนี่ยผมคิดว่า คนที่คุณแค่ส่งทางเลือกการเลือกหรือการตัดสินใจจะขึ้นอยู่กับเขาแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ส่งทางเลือกให้เนี่ยเขาก็จะยังไปค้นหาทางเลือกอยู่หมอคะถ้าเกิดเป็นสถานการณ์แล้วหนูจะให้เขาเลือกหนูจะเลือกเขาหรือจะเลือกอีกคนหนึ่งสมมุตินะฮะว่ามีสถานการณ์อยู่แล้วคุณจำเป็นต้องเลือก เนี่ยคุณแค่บอกเขานะครับว่า มันมี choice นี้นะ มันมีแบบนี้นะถ้าคุณไม่ตัดสินใจนะเราก็จะ move on นะฮะคือบอก choice ที่ชัดเจนไม่ใช่เฉยๆแล้วเราก็มีโอกาสของเราที่กำลังจะเสียเพราะหมอคะหนูจะมีโอกาสเข้ามานี่ไง The Garden The Garden นะครับผม The Garden มีโอกาสกำลังเข้ามานะฮะคราวนี้สิ่งที่มันต้องการนะฮะเห็นไหม Eight of Swords นะฮะ Eight of Swords นะการตัดสินใจการคิดการลงมือทำนะครับผมพร้อมทั้งผมรู้สึกว่าจะมีคนช่วยเหลือ มีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนในสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นตัวคุณอาจจะเป็น partner ของคุณหรือสถานการณ์ระหว่างตัวคุณกับ partner ของคุณก็ได้นะครับ Eight of Swords เนี่ยเป็นลักษณะที่คุณจำเป็นจะต้องมองสถานการณ์นั้นด้วยเหตุผล ด้วยเหตุผลเท่านั้นครับไม่ใช้อารมณ์ถ้าคุณตัดสินใจหรือพิจารณาโอกาสเนี่ยโดยการ ยื่น ข้อเสนอที่เป็นอารมณ์ไปให้ คุณจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับผมแล้วมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งด้วยพลังงานของ Two of Wands ตรงนี้แทนที่จะเป็นประโยชน์กลับกลายเป็นโทษนะครับผมซึ่งผมมองว่าจริงๆแล้ว Two of Wands เนี่ยคือโอกาสที่คุณสองคนจะได้แก้ไขปัญหาคือโอกาสที่คุณสองคนจะได้หลอมรวมพลังงานและเดินหน้าต่อไปสำหรับใครที่เป็น Twin Flame หรือว่าใครที่เป็นเนื้อคู่เนี่ยยิ่งจำเป็นต้องการพลังงานนี้นะครับแล้วผมคิดว่า ไม่ควรจะทำให้เสียโอกาสตรงนี้อย่างยิ่งนะครับ พลังงาน Two of Wands นะมันไม่ได้ออกมาง่ายๆนะครับผมในสถานการณ์แล้วก็ ด้วยพลังงานที่สนับสนุนเพิ่มเติมตรงนี้คุณได้ Four of Wands นะครับ คุณได้ Nine of Pentacles นะฮะ โอเค Four of Wands Nine of Pentacles เป็นลักษณะที่การตัดสินใจของคุณจะนำไปสู่ความสำเร็จนะครับ Four of Wands แต่ว่าอาจจะเป็นความสำเร็จแค่เล็กๆนะครับผมคุณอย่าคิดใหญ่มากอุ้ยมันจะต้องนู่นนี่นั่น 1 2 3 4 เต็มไปหมดนะฮะ แต่ว่ามันคือความสำเร็จอย่างน้อยก็คือ ในความสัมพันธ์ของคุณจะเดินหน้านะครับผม Four of Wands บางส่วนของคุณเมื่อตัดสินใจไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมคุณได้ Nine of Pentacles นะฮะ มีผลพวงในเรื่องของทรัพย์สินของคุณเกี่ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวจะไปดูเพราะว่า reading นี้บ่งชี้ออกมาแต่ Nine of Pentacles ในเรื่องของ ความสัมพันธ์มันจะเป็นลักษณะที่ ตอนนี้ตัวคุณจะแยกจาก partner ของคุณนะครับผม คือพูดง่ายๆว่าในส่วนที่คุณต้องทำก็คือให้ทางเลือกเขาและตัดสินใจและไม่ใช่และอดทนรอนะครับ แล้วรอให้เขาตัดสินใจ ไม่ใช่ไปกระตุ้นให้เขาตัดสินใจ หรือไม่ใช่ไปเร่งเร้านะฮะ Nine of Pentacles เนี่ยเป็นลักษณะที่คุณค่อยๆให้โอกาส partner ของคุณได้ตัดสินใจ ได้ move on ได้กลับมาหาคุณนะครับผมเป็น 3 พลังงานนะฮะ ผมรู้สึกว่าคุณอยู่ในตำแหน่งที่ partner จะต้องกลับเข้ามาอยู่แล้วนะครับผมคุณอยู่ในตำแหน่งที่ดีอยู่แล้วนะฮะ โอเค Two of Wands นะโอกาสใหม่จะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดคุณพลาดโอกาสนี้มันน่าเสียดาย เพราะฉะนั้นจงอย่าพลาดโอกาสนี้นะฮะ โอเค ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของโอกาสเรื่องของการงานเรื่องของการเงินของคุณ มันจะเป็นอย่างไรนะ มันจะน่าสนใจไหมนะครับผมคุณได้อะไรในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับผมการเงินการงานโชคลาภนะฮะ การงาน The Star นะครับผมโอเคมีคน offer งานให้นะครับ มีคนนำโอกาสมาให้นะฮะเพื่อนฝูงหรือใครก็แล้วแต่นะ อาจจะนำทางคุณไปสู่ความสำเร็จนะครับผมมันขึ้นอยู่ว่าคุณจะกล้าเปลี่ยนแปลงพอหรือเปล่านะฮะด้วยพลังงานของ The Star นะฮะ นี่คือ คุณจะได้รับโอกาสที่ดีมากๆนะฮะสำหรับตัวคุณนะครับ The Star The Star ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จนะครับผม ต่อไป The Empress นะฮะ คุณจะทำไอสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้ได้สำเร็จนะฮะ โอ้ เป็นพลังงานที่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเดียสูตรสำเร็จเหรอ bundle เลยนะฮะ นี่คือสิ่งที่ ในส่วนของใครหลาย ๆ คนที่ต้องการนะฮะ เนี่ยนะครับผม The Empress นะ และ Four Five of Wands โอเค Five of Wands นะ มีความท้าทายข้างหน้าอยู่นะครับ แน่นอนนะฮะ ด้วยพลังงานของ The Garden เนี่ย ทุกๆอย่างมันสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะขึ้นไปสู่ความท้าทายใหม่ คุณจะขึ้นไปสู่limit ของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคุณทำให้มันทะลุในส่วนที่คุณเคยทำที่เคยเป็น ผมเรียกว่าอะไรเดีย entitlement หรือว่าความเพดานความสามารถของคุณน่ะ คุณจะทำไปได้นะครับผมสำหรับ entitlement เนี่ย เอาง่ายๆว่าอันนี้คือการ ตัดขึ้น ถ้าใครเข้าใจนี่คือการตัดขึ้นนะครับ <laughs> โอเค ตัดอะไรขึ้นนะฮะ ไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าคุณเข้าใจก็เยี่ยมไปเลยนะฮะ โอเค อ่ะ วันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะฮะ นี่คือพลังงานของเมษนะครับผม เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยอาจ จะต้องยื่นและให้เขาตัดสินใจ อย่าไปตัดสินใจแทนเขานะครับผม ในเรื่องของการเงินเนี่ย ผมคิดว่าคุณมีโอกาสดีมากๆนะครับผม ปรึกษาส่วนตัวเจาะลึกในพลังงานของคุณนะฮะ add LINE หมอปองนะครับ MORPONG999 นะครับผมก้าวหน้าไปพร้อมกันนะฮะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชม โชคดี เทวารักษ์